พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Tower of Fantasy อีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้เนี่ยเรากลับมาเพราะว่าเขามีการ collaboration กับแอนิเมะชื่อดัง Evangelion นั่นเองครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันมีหลายเฟสมากเลยครับ มันเริ่มไปแล้วนะตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมครับ แต่ว่ามันยังมีบางอย่างยังไม่มา แล้วก็หลายกิจกรรมเนี่ยจะไปหมดเขตวันที่ 30 เมษายนครับ เดี๋ยวผมเอารายละเอียดให้ดูเลยกันละกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันจะโชว์หลาอยู่เลยด้านขวาบนเห็นไหมครับคำสั่ง EVA นั่นเอง อันแรกที่ผมอยากให้ทำก่อนนะมานี่เลยครับแนวหน้าป้องกันเต็มกำลังครับมันจะมีเนื้อเรื่องของ Evangelion อยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลย หลังจากนั้นก็ดูด้านขวาบนนะครับมันจะมี quest สีแดงๆส้มๆอยู่อันนี้แหละครับที่จะเป็น quest เกี่ยวกับของ Evangelion นั่นเองครับถ้าเกิดว่ายังไปไม่ได้เริ่มไม่ได้แสดงว่ายังเล่นไม่ถึงนะจะต้องเล่นมาถึงดาวดวงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องช่วงต้นไปก่อนถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมของอีวานได้นะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะมี CG เป็นแอนิเมชันให้ดูนะครับขอบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับอยู่ดีๆก็เจอพวกสาวกมาบุกซะอย่างนั้นครับผม แต่ไม่นานนะครับอีวา01ก็ปรากฏตัวแล้วออกมาสู้กับสาวกนั่นเองครับขอบอกเลยว่าอลังการโคตรๆหลังจากจบ CG นะครับเราก็ต้องทำภารกิจกันต่อนะครับในขณะที่ฉากหลังเนี่ยอีวากับสาวกเขาก็สู้กันอยู่นะฮะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตื่นตาตื่นใจครับผมโอ้โหดูดิบวกกันแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยอยากไปดูใกล้ๆ แล้วไอ้นี้มันมีตัวอะไรมาด้วยเนี่ย ต้องสู้สินะ จัดไปอาวุธผมยังไม่ค่อยมีเลยเอาจริงๆ <laughs> รีบเล่นจัดไง ไม่ได้ฟาร์มของอะไรมาเลยครับอยากเข้าร่วมเหตุการณ์การสู้รบระหว่างสาวกโอ้โห โอ้ย ไหวไหมเนาะ โอ้ยอินจีสู้เขาหรือว่าเราต้องเข้าไปในอีวาแทนวะเนี่ย <laughs> ไม่โอ้โห กระเด็นไปนู่นครับโหดจริงๆไอ้ตัวนี้ แล้วยังไงเนี่ย เวรกรรม เขาบอกให้ไปทางนู้นต่อครับแต่ว่าเราต้องรีบไปไง แล้วไอพ่นหรือว่าเจ็ตแพ็กก็ยังใช้ไม่ได้นะครับในแผนที่นี้ครับต้องวิ่งเท้าเปล่าไปก่อน ผมพยายามจะเรียกพาหนะตั้งนานแล้วแต่เรียกไม่ได้ครับดูดิ โอ้ย ตามบท โอ้เดี๋ยวเราก็ต้องหนีเลยนะ โอ้โหโคตรอลังการเลยอลังการจริงๆ ไปหนีอุ้ยโอ้โห กระเด็นไปนู่นแล้ว เอาคืนได้แล้วสินะเนี่ย เข้าใจทำจริงๆเลยโอ้นี่ไงใช้มีดแล้ว น่าจะจบได้เนาะ ไม่แน่ครับเดี๋ยวจะต้องรออีวา01เขาบ้าคลั่งไปก่อนครับจังหวะนี้ วิ่งไววิ่งไว โอ้โหดูดิ อลังการงานสร้างมากครับผม โอ้ยังเถื่อนเลยอ่ะดุดันมาก อีกนิดเดียวชินจิสู้เขา AT ฟิลนี่อย่างหนา ยิ่งกับกาวตาช้างโอ้ ไป อีกนิดเดียวครับ อ้าว ตกใจหมดเดินมาถึงแล้วเขาบอกว่าให้ย้อนกลับที่ไหนได้เขามี CG ให้ดูอีกแล้วครับ และนี่แค่ตอนแรกนะคิดดูแล้วกันว่าตอนหลังๆมันจะเถื่อนขนาดไหนเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะฮะ Download มาได้เลยนะบัตรนาวครับและกิจกรรมมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกเพียบเลยเดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกันครับจังหวะนี้เดี๋ยวขอดู CG แป๊บหนึ่ง ในขณะที่อีวา01กำลังจะโดนจัดการครับแต่พลังเฮือกสุดท้ายของชินจิกับอีวา01ก็ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ได้ใส่ปลั๊กด้วยอันนี้คืออีวา01ดัมมี่ปลั๊กนั่นเองครับบาคังไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ย ขอบอกเลยว่างานนี้ก็ไม่มีใครหยุดพี่แกได้แล้วครับบ้าคลั่งกันไปแล้ว และร่างนี้คือควบคุมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับก็สติสัมปชัญญะขาดไปก็สู้แบบสัตว์ป่าครับแต่ว่าชินจิดันตื่นขึ้นมาก่อนนะครับในห้องพยาบาลหรือมั้งเนี่ยก็เลยไม่ได้เห็นฉากที่ต่อสู้หลังจากนี้เลยครับ เอาเป็นว่าผม spoil ไว้แค่นี้กันละกันครับให้ท่านผู้ชมมาลองเล่นกันเองดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับก็เข้าไปที่เดิมเนาะอีวานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องแนวป้องกันเต็มกำลังก่อนเนาะมาดูทีละอันเลยที่เปิดแล้วนะครับอันซ้ายสุดคอลเลกชันคุณภาพอันแรกเนี่ยเขาจะให้เราไปทำกิจกรรมตามที่เขาบอกนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกวันเวลาบ่ายโมงอ่ะเซิร์ฟเวอร์เขามีการประกาศเกี่ยวกับพวกคำใบ้ให้เราไปแก้ไขกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยแล้วมีตั้ง39 quest แล้วถ้าเกิดว่า quest ไหนเนี่ยมันมีไอตัวหลอดไฟขึ้นแสดงว่าเขาจะมีคำใบ้หรือว่ามีคนทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่ามีข่าวลือว่าที่เมืองเวนซีมีบัลลังก์ทองคำอยู่หากนั่งมันก็จะนั่นแหละถ้าเกิดเราไปทำตามที่เขาบอกก็จะได้รับความคืบหน้านะครับก็สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมมันเองส่วนอันที่2ค้นหาทัวร์เมืองอันนี้จะเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ว่าจะง่ายกว่าหน่อยนึงก็คือเขาจะมีบอกชัดเจนเลยให้ไปทำอะไรนะครับแล้วเราก็กดไปได้เลยเขาก็จะเปิดแมปมาบอกเลยว่ากิจกรรมนั้นมันอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมสามารถกดวาร์ปไปได้เลยทันทีครับยกเว้นว่าท่านผู้ชมยังเล่นเนื้อเรื่องไม่ถึงตรงนั้นนะ ตัวนี้อันที่เปิดในตอนนี้คือป้องกันจุดแตกหักนั่นเองครับเขาจะมีบอสให้เราสู้แต่ว่าเราต้องมีตั๋วก่อนตั๋วก็ได้มาจากการเล่นเนี่ยแหละครับได้รับจากพวกกิจกรรมต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกภารกิจรายวันด้วยเช่น login อย่างเงี้ยส่วนอันที่2เขาบอกว่าให้ไปจัดการอิงเจานะครับอิงเจาคือตัวนี้นะเดี๋ยวผมท้าสู้ให้ดูเลยกันละกันครับก็คือคลิกที่ตรงนี้นะแล้วกดเข้าทันทีครับผม ในความเป็นจริงแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าผมมาเล่นคนเดียวไงก็เลยโอเคไม่เป็นไรคนเดียวก็คนเดียวครับและเราก็จะได้ขับหุ่นยนต์แบบนี้เลยเป็นไงโคตรเท่ครับแล้วก็เดี๋ยวรอสู้กับบอสนะครับตอนนี้เขาติด barrier อยู่ไม่เป็นไรรอแป๊บ เอาล่ะ barrier หายแล้วนะครับเข้าไปจ้วงได้เลยครับผมหุ่นยนต์เราอาจจะจ้วงช้านิดนึงนะฮะก็ต้องดูพฤติกรรมของศัตรูด้วยนะครับว่ามันทำอะไรเรายังไงครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้มันปาหอกครับก็ dash หลบได้เลยง่ายๆครับ มันจะไม่ค่อยโจมตีเราถ้าเกิดมันยังไม่เอาหอกนะ โอเคมันเอาหอกกลับมาแล้วนะครับเฮ้ยมันกระทืบกระโดดรอเลยก็ได้นี่เพราะว่าพื้นมันจะ โดนอาณาเขตเป็นวงกว้างครับส่วนถ้าเกิดมันตีธรรมดาแบบนี้เนี่ยไม่ได้ชาร์จท่าใหญ่อะไม่เป็นไรนะก็แลกกับมันได้เลยครับเพราะว่าหุ่นเราค่อนข้างถึงเหมือนกัน แต่ว่าหลบหน่อยก็ดีครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มีบอสเพราะไอ้เนี่ยมันมีเลเวลของมันด้วยนะคือผมเคยจัดการมันไปก่อนหน้านี้แล้ว2ตัวครับ โอเคอันนี้เนี่ยมันมีแสงออกมานะครับให้เราวิ่งชนแสงได้เลยครับจะทำให้บอสเลือดลดทันทีเลยถ้าเกิดเราสังเกตดูที่หลอดเลือดบอสนะ มันจะมี4เสานะครับก็ชนครบ4เสาเลือดบอสก็หายไปเยอะเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะใช้ skill บ้างดีกว่าไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ย skill ก็ถ้าเกิดเราเพิ่งสู้กับมันครั้งแรกจะไม่มีให้ใช้นะ อันนี้เราต้องแบบเล่นก่อนแล้วเราจะได้ของมาอัปเกรด ครับเอาฟ้าผ่าลงหัว โดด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 โอ้ชุบเกือบ นี่ไง ฟันไม่โดนอีก เอาใหม่เอ้ยเจอแสงเก็บแสงก่อน อันนี้มี2อันก็เอา2อันครับเฮ้ยมันจะปาหอก ไม่เป็นไรหลบได้ จ้วงต่อ เลือดมันโคตรเยอะเลยขอบอกว่าใช้เวลาสู้อย่างนานครับผมแต่ว่าช่วงแรกก็สู้แค่นี้แหละครับไม่ยากเท่าไหร่ ก็จุกหลบจุกหลบเอาเก็บเสาเก็บเสาไปเรื่อยๆ ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเจอแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าไปตีมันแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปเหยียบบนนี้ครับถ้าเกิดเราไม่เหยียบบนนี้เนี่ยเราอาจจะโดนท่าใหญ่มันค่อนข้างรุนแรงรอดู มันชาร์จนานเหมือนกันแฮะ เพราะฉะนั้นเราตีมันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่าตัวมันจะหายออกไปจากฉากนะครับแล้วเราค่อยหลบขึ้นไปบนแท่งสี่เหลี่ยมเนาะนั้นการสู้กับบอสตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็เอาใจช่วยให้ผ่านไปได้ก็แล้วกันเนาะ สู้เสร็จแล้วก็ไปดูด้านซ้ายล่างครับมันจะมีหลบเก็บเครื่องหุ่นเมื่อกี้นั่นแหละครับผมเราก็สามารถเอาของที่ได้มาจากบอสเนี่ยนะครับมาทำการอัปเกรดได้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังช่วงแรกเรายังไม่มี skill เราต้องมาอัปเกรดก่อนนะครับมันก็จะมี skill ให้เราใช้งานมากขึ้น และกิจกรรมเนี่ยมันยังมีอีก2อันนะแต่ว่ามันยังไม่มาเท่านั้นเองครับแล้วพอท่านผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรมในนี้มันจะได้แต้มมาใช้ในการซื้อของในร้านค้าได้หน้าตาแต้มก็จะเป็นเหรียญ EVA 00 แบบนี้ครับนั่นแหละก็ลองดูแล้วกันอยากได้อะไรครับส่วนตัวผมก็อยากจะได้เจ้านี้ครับ พูดถึงกาชาปองไปเปิดกาชาปองเลยดีกว่านี่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านขวาบนน่าจะจำได้เนาะนี่เลยครับผมการมาถึงของสีชาร์ดนะครับเปิดเลยแล้วกันอ้าวนิวเคลียสไม่พอไม่เป็นไรมันสามารถซื้อได้นี่เนาะงั้นก็เปิดเลยก็แล้วกันครับโอ้ยอลังการงานสร้างครับผม ดูสิว่าจะได้น้องอสุกะหรือเปล่า นี่เรียกได้ว่าวาร์ปมาจากต่างมิติกันเลยทีเดียวครับผม สีม่วงเหรอ ไม่รู้ว่ามีนัยยะอะไรเปล่าครับโอ้โหอาวุธมาอย่างแรกเลยไม่เป็นไรครับมันจะรวมๆกันอยู่เนาะอาวุธกับตัวละคร เป็นหอกน้ำแข็ง ธนูแบบผสมหรือว่าธนูไฟ เหมือนเดิมปะเนี่ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้า มีด ดาบ EM หอก น้ำแข็ง เฮ้ย ตกใจหมด ทรงเขาคล้ายกันไง นึกว่าอสึกะถือหอก <laughs> ทรงเขาคล้ายกัน แหมทีเดียวจะได้เลยอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นไม่ใช่ครับผม โอเคก็ตามสภาพครับได้ประมาณนี้ครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้มาตั้งแต่แรกเลย คนแรกเลยนะครับ ได้ฟรีด้วย งั้นเดี๋ยวผมเปิดอีกรอบหนึ่งกันละกันครับ พอดีคริสตัลเรายังเหลือนะฮะ จัดไปครับรอบนี้ดูซิได้อะไรบ้าง เป็นลำแสงสีม่วงอีกแล้วครับอุ้ยมีสีแดงแวบมาแป๊บหนึ่งธนูเหมือนเดิม ข้ามไปไวๆครับเพราะอาวุธหอกก็เหมือนเดิม แองอานี้ได้กันกระจุยจริงๆเนาะ โอ้มีคู่ดาบปะทะ แบตเตอรี่อาวุธ เฮ้ย โอ้โหตกใจหมด ตกใจหมด เห็นทรงผู้หญิงแล้วแบบใส่เสื้อรัดรูปนี่ แวบแรกเท่านั้นแหละ นึกถึงอาสึกะเลย อาวุธมารัวๆเหมือนเดิม โอเคครับ ตามสภาพครับผม ไหนดูดิ ยังมีเพชรเหลืออีกไหม ไม่มีแล้วจ้า ก็เปิดได้แค่นี้ นอกจากกาชาปองแล้วนะท่านผู้ชมลองไปแวะดูตรงจดหมายอ่ะ คือเขาจะมีการแจกของรางวัลมาด้วยนะครับ ก็กดรับให้หมดเลยกันละกันเนาะ แล้วที่ผมได้มาจากกิจกรรมก็คือปีก ไอตรงไอพ่นเราอะเห็นป่ะ มันจะได้เป็นปีกที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับ EVA 02 นะครับ พอรับของมาแล้วก็มาเปลี่ยนที่เครื่องแต่งกายครับ อันนี้เผื่อใครลืมไปแล้วเนาะ มันจะสามารถเปลี่ยนปีกได้ อันนี้คือเดิมทีที่เรามีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอันที่เราได้มานั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอก็แสดงว่าน่าจะหมดเวลาไปแล้วนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่เหลือกันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะมีอีก 3 อันใช่ไหมเดี๋ยวเริ่มที่อันนี้เลยครับ เปี่ยมล้นด้วยแสง อันนี้เนี่ยเขาจะให้เรากลับไปซื้อพลุครับผม ก็ไปที่สถานบัญชาการได้เลยครับ กดส่งไปเลยก็ได้ครับ จะได้วาร์ปกลับไปได้เลย เขาจะมี NPC คนขายดอกไม้งานเทศกาลอยู่ก็กดคุยกับเขาได้เลยครับ เขาจะมีคำสั่งซื้ออยู่ ซึ่งราคาขายจะอยู่ที่ 50 คริสตัลดำหรือว่าเพชรของเกมนี้นั่นเองครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ลองกดใช้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีเหมือนกับเป็นพลุอะเนาะ เลือกได้ด้วยว่าอยากจะได้ใครเป็นหลักครับผม มีทั้งตัวละครแล้วก็พวกหุ่นยักษ์อีวาน หรือว่าเพนเพนก็มีนะ เอาไงดี โอ้โห มีเยอะแยะเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นนี้ละกันอีวาน01นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์เนื้อหาได้ด้วยนะครับ พิมพ์ว่า hello world ละกันอ่ะ hello world เปลี่ยนฟอนต์ไม่ใช่เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เอาเป็นสีอะไรดี สีแดงกันละกันนะครับ อ่ะ ลองบันทึกดู หลังจากนั้นเราก็มาจุดดอกไม้ไฟได้ที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับคนที่เราซื้อดอกไม้ไฟนั่นแหละ จัดไปเลย ลองดูซิว่าเป็นยังไง จุดดอกไม้ไฟได้ พอจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบแหงนหน้าไปมองบนฟ้าดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือพลุที่เราดีไซน์ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็น Evangelion Fantasy อันนี้คือเขาจะสรุปรวมเลย แต่ว่าฟอนต์มันอาจจะเล็กไปนิดนึง ต้องเพ่งนิดนึงนะครับ มันจะมีบอกเลยว่าช่วงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ หรือว่าการรับของฟรีแค่ล็อกอินก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ให้เราดูด้านซ้ายต่อครับ มันจะมีคำสั่งบุกเบิกดวงดารา อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราได้รับ simulacrum ระดับ SSR นะครับผมเงื่อนไขก็ง่ายๆท่านผู้ชมคลิกตรงนี้ก่อนบุกเบิกดวงดาราครับเขาจะมีบอกเลยว่าให้เราไปทำภารกิจอะไรบ้างและเราก็จะได้ตั๋วมาซึ่งตั๋วเนี้ยมันเอาไว้ขูดในกิจกรรมตรงนี้กดตัวนี้นะเนี่ยมันก็จะมาทำการขูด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 แล้วเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับแต่ว่าอันนี้คือต้องซื้อเนาะ300 บาทโดยประมาณนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งขูดไปเยอะเนี่ยได้ตาสัญลักษณ์หรือสติ๊กเกอร์มาเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถได้รับรางวัลเพิ่มเติมที่ด้านขวาด้วยนะครับซึ่งรางวัลระดับ SSR จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับที่เป็นใบพัดเมื่อกี้นั่นแหละครับผมเพราะนั้นก็ไปทำกิจกรรมเยอะๆนะฮะหรืออาจจะต้องเติมเงินบ้างนะครับเพื่อที่จะเปิดแผ่นป้ายหามาให้ครบนะครับก็จะได้รับ SSR ไปเลยครับส่วนต่อมาจะเป็นกิจกรรมธีมนะครับซึ่งเราสามารถกดจองหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้านั่นแหละครับคือก่อนหน้านี้ก็จะมีอาสึกะใช่ไหมแต่อาสึกะมาแล้วนะครับคลิปนี้ทำไม่ทันนะครับก็มาลงทะเบียนรอเลไว้เลยล่วงหน้านะครับซึ่งเขาก็จะให้เราไม่ต้องใส่อะไรเลยอะเหมือนเกมเขารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นอยู่เซิร์ฟอะไรชื่ออะไรกดยืนยันไปเลยแค่นี้แหละก็จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าและทีนี้มันก็มีกิจกรรมเด้งขึ้นมาอีก4อันครับแต่ว่าอาสึกะเนี่ยทำไม่ทันเลยใช่ไหมไปดูอันที่2ครับล้อมตัวตนมิติสีเทา ตรงนี้จะเป็นมินิเกมนะครับให้เราทำการคลิกเพื่อที่จะล้อมกรอบเจ้าไอ้ปลาหมึกที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคลิกไปเรื่อยๆจนกว่าจะล้อมได้นะครับเมื่อเราล้อมได้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญตามมาอันหนึ่งนะครับผมและถ้าเกิดว่าเรากดแชร์ไปด้วยนะครับเราก็จะได้รับรางวัลอีก1อันครับรวมเป็นได้วันละ2อัน ทีนี้มาดูเบอร์3กันบ้างครับอันนี้คือเครื่องสุ่มรางวัลนั่นเองครับก็มินิเกมที่เราเล่นมาเมื่อกี้มันจะได้เหรียญมาใช่ไหมเราก็เอาเหรียญนี้มาสุ่มนั่นเองครับว่าจะได้อะไรครับถ้าโชคดีหน่อยก็ได้นิวเคลียสสีแดง10อันใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าผมจะได้อะไร กล่องโมดูลเสริมอาวุธ3นะครับไม่เป็นไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อยากจะได้นิวเคลียสสีแดงคูณ10ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ไปเปิดหาน้องอสึกะไงเพราะน้องอสึกะมาแล้วใช่ไหมล่ะโอ้โห voucher พิเศษขออีกทีขออีกทีมีอีก1เหรียญ เมื่อกี้มีชื่อใครไม่รู้เด้งด้านบนด้วย โอ้โหอีกช่องหนึ่งไม่ได้เหรอพี่อีกช่องเดียวเอง และอันสุดท้ายด้านขวาสุดก็คือจองเรล่วงหน้าอันนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนะครับก็เลือกไปให้หมดเลย4อันแล้วกดจอง เขาจะมีภารกิจให้เราทำนะครับก็อย่างเช่นที่เมื่อกี้เราทำไปคือมินิเกมล้อมตัวตนมิติสีเทาอันนี้ทำผ่านไปเรียบร้อยแล้วต่อไปค่า Active รายสัปดาห์พูดง่ายๆคืออันนี้เราต้องไปเล่นจริงๆแล้วไปทำภารกิจประจำวันโน่นนี่ของเกมจริงๆนะครับตัวนี้คือต้องล็อกอินก่อนเข้าเกม4วันเวรกรรมถ้าคลิปนี้ออกไปมันจะทันวันที่28ไว้เนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่ทันอันเดียวช่างมันครับอันอื่นน่าจะทันหมดส่วนใครที่อยากได้รางวัลการจองมากขึ้นนะครับก็ทำการกดคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ลิงก์มาอันนึงอะครับแล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปให้เพื่อน Download เกมมาเล่นด้วยกันครับตัวเกมจะรู้ว่าเราเป็นคนเชิญครับและเดี๋ยวเพื่อนของเราก็จะปรากฏตรงนี้เขาบอกว่ามันสามารถเพิ่มรางวัลได้สูงสุด5ครั้งนะครับก็แสดงว่าชวนเพื่อนมาเล่น5คนนั่นแหละและนี่ก็คือคร่าวๆของการอัปเดตในครั้งนี้นะครับในความเป็นจริงมันยังมีอย่างอื่นอีกใช่ป่ะเพราะว่าบางกิจกรรมมันยังไม่รันมาครับก็แนะนำว่าตอนนี้เนี่ย Download กลับมาเล่นกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่ผมยังไม่ได้นำเสนอให้ดูก็จะมีอันนี้ใช่ป่ะหุ่นยนต์รับใช้ครับมีน้องเพนเพนเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ยานพาหนะรูปแบบใหม่ครับโคตรเฟี้ยวเลยครับผม และกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยจะหมดเขตวันที่ 30 เมษายนนะครับก็เรียกได้ว่ามีเวลาอีกเป็นเดือนเลยครับผมงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ